พึ่งกับเก่งเป็นคู่รักที่รักกันมาก วันนี้ทั้งคู่มาลอยกระทง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เริ่มจากการลอยกระทงในครั้งนี้
เก่ง เนื้อเพลงเนี้ย เหมือนชีวิตเราเลยนะ ขอให้ความรักเราสดใสโชติช่วงชัชวาลเหมือนเทียน เก่งเก่ง เก่งได้กลิ่นอะไรไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เก่งไม่ได้กลิ่นเหรอ
ไม่ไม่
เก่งไม่ได้กลิ่นจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่หัวพึ่งก็ไหม้แล้ว
เหรอไม่
เฮ้ยพึ่งพี่ว่ากลับบ้านเถอะนะ
ยังกลับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ลอยกระทงเลย
โถ ยังจะมีอารมณ์อีก
ฮะ จะลอยอีกเหรอ
อืมก็อธิษฐานไว้เยอะเดี๋ยวหาย
มาดแม้นรักข้า ชื่นชม ศพสม สมาน เทียนจงโชติชัชวาล
กระทงคว่ำ
คุณพระช่วย นอกจากหน้าจะคว่ำแล้วกระทงยังจะมาคว่ำอีก อะไรมันจะคว่ำซ้ำคว่ำซ่าขนาดนี้
เก่ง กระทงพึ่งคว่ำอ่ะพึ่งต้องโชคร้ายแน่ๆเลย
ไม่หรอก พึ่งอ่ะคงไม่โชคร้ายไปมากกว่านี้แล้วแหละ โชคร้ายอ่ะมันผ่านไปแล้ว นะ
แต่ความจริงแล้วโชคร้ายของเธอยังไม่ได้ผ่านไป เพราะหลังจากนั้นไม่นาน คุณพระช่วยเธอประสบอุบัติเหตุรถคว่ำหรือนี่เป็นเพราะกระทงคว่ำ และปีต่อมา
โอ้โหเก่งดูสิกระทงลอยคู่กันเลย เขาบอกว่าถ้ากระทงเคียงคู่กันไป เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เฮ้ยไม่ตังสักบาทเลย นี่ไม่มีวะ ตายแล้วกระทงแยกจากกัน เราต้องพลัดพรากจากกันแน่ๆเลย
ไม่จริงไม่จริงอย่าไปเชื่อยังไงอ่ะเก่งก็ต้องอยู่กับพึ่งเดี๋ยวเราก็จะแต่งงานกันแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็จะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันไง
โทรศัพท์
สวัสดีครับ ผู้จัดการเหรอครับ ไปเชียงใหม่ ครับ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  มีตั๋วเครื่องบินให้ด้วย ครับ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 ขอบคุณครับ
ผู้จัดการโทรมาเหรอ
จ้ะ
ขอให้ไปเชียงใหม่เหรอ
จ้ะ
มีตั๋วเครื่องบินให้ด้วย
จ้ะ
แล้วขอให้ไปกี่วันล่ะ
ปีหนึ่ง
ปีนึง โหยแล้วเพิ่งจะลางานยังไงเนี่ย
เขาไม่ได้ให้พึ่งไป
อ๋อ
เขาให้เก่งไปทำงานไปคนเดียว
แล้วเพิ่งล่ะ
ก็อยู่ที่นี่สิ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง กระทง
และปีต่อมา
เก่งปีนี้เพิ่งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วกระทงของเราก็จะไม่แยกจากกันและไม่มีวันพลิกคว่ำด้วย
เหรอ ดีสิงั้นก็ไปเลยดิ
ไม่ต้องไป
เอ้า ไม่ไปแล้วจะไปลอยที่ไหน
อืม นี่ไง
จะให้ลอยในตุ่มเนี่ยนะ
อืม
คุณพระช่วย เธอจะลอยกระทงในตุ่ม
นี่แหละลอยในตุ่มเนี่ยกระทงก็จะไม่พลิกไม่แยกอยู่ติดกันตลอดเลย เอาสิอธิษฐานเลย
เอาเหรอ
อืม
ลอยลอยกระทง ตายแล้วอีเพื่องหมดกันกูคราวเนี้ย
อะไรแม่
มึงรู้ไหมน้ำฝนนี่กูลองไว้กินทั้งปีมึงเอากระทงมาลอยทำไมเหรอ เอาไป เอาไปให้หมดเลย
คุณพระช่วย อุตส่าห์หนีมาลอยกับตุ่มแล้วเละกว่าเดิมอีก แต่แม้จะเละขนาดนี้ พึ่งและเก่งก็ยังคงลอยกระทงในตุ่มต่อมาทุกๆปี และไม่น่าเชื่อ ชีวิตคู่ของเขาทั้งสองก็ราบรื่นและมีความสุขตลอดมา หรือนี่จะเป็นผลจากการลอยกระทงในตุ่ม
มาดแม้นรักข้า ชื่นชม ศพสม สมาน เทียนจงโชติชัชวาลดังคำ